ผู้หญิงคนนี้ บี เอ็นเค
เคย
สี่สิบแปด ใช่หรือไม่
ใช
ใช
ใช่
่
่
และผู้หญิงคนนี้เคยเป็นบ้า
ไอ้ผู้หญิงคนนี้เคยเป็นบ้า
ใช่
ผู้หญิงคนนี้ รุ่นที่สองใช่หรือไม่
ไม่ใช
ไม่ใช่อุ้
ไม่ใช
่
ย
่
อุ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะพี่เป้
ผู้หญิงคนนี้
ไม่ใช่
ผู้ชาย
อย่าง
ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ รุ่นหนึ่งใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้ยอะไรอ่ะ
ถามไปแล้วอ่ะ
ที่ถามนะไม่ใช่เออ
ไม่ตอนแรกถามรุ่นสอง
ถามรุ่นสอง
อ๋อ
ไม่ใช่ก็ได้
ผู้หญิงคนนี้อยู่เพลง อยู่เพลงเมกน้อยใช่หรือไม่ใช่
ใช
ใช
อุ้ย
่
่
อุ้ย ผู้หญิงคนนี้ เคยเป็น center ใช่หรือไม่
ใช
ใช
แน่
่
่
เหลือสองคนเท่ากันแล้วเหลือสองคน
ตอบเลยตอบเลย
ผู้หญิงคนนี้ฮูปใช่หรือไม่
ใช่
และ